ฟู่เหิง น้องชายของจักรพรรดินีเสี้ยวเสียนฉุน ฟู่เหิง ยอดนักการทหารและนักการปกครอง กองธงขลิบเหลือง โดยตัวฟู่เหิงยังมีอีกฐานะหนึ่งคือ เป็นน้องชายของจักรพรรดินีเสี้ยวเสียนฉุน จักรพรรดิเฉียนหลง ทรงโปรดปรานฟู่เหิงผู้นี้มาก ทั้งเรื่องสติปัญญาและความรอบคอบในการทำงาน โดยมักจะสอบถามความคิดเห็นจากเขาก่อนตัดสินใจในหลายๆเรื่อง ซึ่งฟู่เหิงเองก็ไม่ทำให้พระองค์ผิดหวังเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือการทหาร จักรพรรดิเฉียนหลงโปรดปรานเขาถึงขนาดยกย่องว่าเป็นเหมือนน้องชายอีกคนหนึ่ง อีกสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในตัวฟู่เหิง ก็คือการแต่งตั้งลูกชายของเขาอย่างฝูคังอาน ให้มีบรรดาศักดิ์เป็นกู้ซานป้วยจือ เปรียบเสมือนโอรสบุญธรรมอีกคนของพระองค์ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขาก็คือ สงครามจีนพม่า ซึ่งต้าชิงต้องพ่ายแพ้ไปแล้วถึง3ครั้ง แถมยังต้องเสียหมิงรุ่ย ยอดนักการทหาร ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของเขาไปอีกคน ในครั้งนี้จักรพรรดิเฉียนหลงจึงได้ตัดสินใจระดมเสนาบดีครั้งใหญ่ที่สุดในยุคของพระองค์ และยังส่งกองทัพที่ดีที่สุดของราชวงศ์ชิงในยุคนั้นอย่างทัพ8กองธงหวังพิชิตพระเจ้ามังละให้จงได้ โดยพระองค์ได้แต่งตั้งให้ฟู่เหิงเป็นผู้นำทัพในศึกครั้งนี้ และทำพิธีส่งกองทัพนี้อย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าพระบรมวงศานุวงศ์แห่งต้าชิงด้วยพระองค์เอง ข้าพระองค์เป็นทหารหลักการใช้ทหารที่ข้าพระองค์ยึดถือมาตลอดก็คือ เมื่อเป็นฝ่ายรุกจะบุกตะลุยอย่างแหลมคมและหนักแน่นปานขุนเขา ยามนำทัพแม่ทัพจงควบคุมม้านำหน้าทหารสู่สมรภูมิ นี่คือหนึ่งในคำพูดที่ฟู่เหิงแห่งตระกูลฟู่ชาได้กล่าวเอาไว้ เขาคือยอดนักการทหารที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น โดยครั้งนี้ ฟู่เหิงเป็นผู้ควบคุมกำลังผสมอันเกรียงไกรของต้าชิงที่ประกอบด้วยทัพ8กองธง ทัพฮั่นกองธงเขียว ทัพไทยใหญ่ ทัพเรือฮกเกี้ยน โดยเขาเป็นผู้นำทัพทางบกเข้าโจมตีอาณาจักรอังวะของพม่าอย่างดุเดือด ผสมกับอากุ้ยที่นำทัพเรือ แต่ในครั้งนี้ต้าชิงเองก็ต้องมาเจอกับยอดนักทหารของพม่า ซึ่งสามารถต้านทานกองทัพต้าชิงเอาไว้ได้ในทุกสมรภูมิ อีกทั้งยังใช้ธรรมชาติและชัยภูมิได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนสุดท้ายกองทัพต้าชิงต้องตกอยู่ภายใต้วงล้อมของพม่า แต่ถึงอย่างนั้นฟู่เหิงก็ไม่ได้หวาดหวั่น และยังคงนำทหารไปเผชิญหน้ากับกองทัพอังวะอย่างองอาจ เพื่อไม่ให้ทหารที่เหลือเสียขวัญไปมากกว่านี้ สมเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งต้าชิง แม้รู้ว่าครั้งนี้อาจจะต้องตายก็ตามที แต่จนแล้วจนรอด อาแซหวุ่นกี้ก็ไม่ได้สั่งทหารเข้าโจมตี ทำแต่เพียงล้อมเอาไว้ อีกด้านหนึ่ง อากุ้ยก็สามารถโน้มน้าวแม่ทัพต้าชิงทั้งหลายให้เห็นด้วยกับการเจรจา เนื่องจากเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย เพราะต่างฝ่ายก็สูญเสียมามากเกินพอแล้ว สุดท้ายก็มีการลงนามในสนธิสัญญากองตน เป็นการปิดฉากสงครามจีนพม่าลงในวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2312 ฟู่เหิงต้องมาเสียชีวิตระหว่างการเดินทางกลับต้าชิงได้ไม่นาน ซึ่งสร้างความเศร้าโศกให้แก่จักรพรรดิเฉียนหลงเป็นอย่างมาก ที่ต้องมาเสียแม่ทัพคนโปรดอย่างฟู่เหิงไป และตำหนิเหล่าแม่ทัพนายกองที่ส่งไปบุกพม่าครั้งนี้อย่างรุนแรง